แต่ก่อนมันมีสามประเทศเนาะครับเนาะในอาเซียนของเรานี่ เอ่อที่ว่ายังบ่ทันรับรองการสร้างรายได้จาก Facebook นี่เนาะครับเนาะ เออก็มีลาวมี เอ่อกัมพูชามีพม่าเนาะครับเนาะ เอ่อญ้อนเหตุผลใดข้อยก็บ่รู้เนาะครับเนาะก็ตัวนี้ก็ไปเบิ่งกันเอาเองเนาะครับเนาะว่า เออมันเป็นจั่งใดจั่งว่าบ่ได้เนาะครับเนาะแต่ว่าปัจจุบันนี้อาจสิบ่แน่อาจสิได้เนาะครับเนาะ เออ หนึ่งมามันบ่ได้นี่ก็คือหลักๆก็คือประเทศลาวนี่เนาะครับเนาะ ก็คือบัตรประชาชนมันบ่มี เอ่อหมายเลขสิบสามหลักคือประเทศไทยเนาะครับเนาะ อันนี้ก็ หนึ่งนะครับที่มันบ่ได้เนาะครับเนาะ สำหรับการ ตั้งค่าข้อมูลหรือว่าการใส่บัญชีธนาคารรับเงินเนาะครับเนาะ เอ่อเราต้องไปศึกษาข้อมูลก่อนว่า เอ่อเรามันมีหยังแหน่เนาะครับเนาะเอ่อคือทางฝั่งลาวเนาะครับเนาะ เอ่อมันต้องมีหยังแหน่เอ่อ Swift Code อิหยังธนาคารรหัสอิหยังต่างๆเนาะครับเนาะเออธนาคารใดที่ว่าเอ่อ มันรับรองเนาะครับเนาะ แล้วก็ เลข เอ่อข้อมูลเสียภาษีเลขรหัสประจำตัวสิบสามหลักอิหยังต่างๆเนาะครับเนาะเออเรามีแล้วบ่หรือว่า เอ่อใส่อิหยังถ้าบ่มีก็ เอ่อมันใส่ตัวใดได้แหน่เป็นพาสปอร์ตบ่หรือว่าอิหยังต่างๆเนาะครับเนาะอันนี้เราต้องไป เอ่อศึกษาข้อมูลต่างๆเนาะครับเนาะเอ่อบางคนเอ่อบ่มี เอ่อบัตรประชาชนหรือว่าบ่มีพาสปอร์ตเดะต้องเฮ็ดจั่งใดบัดนี้เออบ่มีธนาคารเดะ เออสิเฮ็ดจั่งใดบัดนี้เราต้องไป เอ่อเฮ็ดพาสปอร์ตบ่หรือว่าไป อืมเอ่อตั้งหรือว่าไปสร้างบัญชีบ่เออ เอ่อมันสิได้หรือบ่อันนี้เราต้อง คำนึงถึงตัวนี้เนาะครับเนาะการ เอ่อใส่ข้อมูลเสียภาษีมันก็ มันก็ยุ่งยากเนาะครับเนาะสำหรับ ประเทศที่ว่ามัน ที่ว่าบ่รับรองเกี่ยวกับการ พวกนี้เนาะครับเนาะแต่ว่าบางคนเขาก็ใส่ได้ครับผมบางคนก็ใส่บ่ได้เนาะครับเนาะ เออ